สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปอกไปสุปูสุขคน มื้อนี้ยายแดงออกมาซื้อลอตเตอรี่ อ่าห้าแท้ถือรางวัล อันยูโรน้ำเพลินสะดอกหว้ามืออื่น ห้าเทีย Good luck Happy New Year นะ สวัสดี เอฟ ซี ยายแดงที่ฮักแพงกันให้กำลังใจกันซึ่งกันเนาะค่ะเนาะ อันนี้อากาศยามกลางคืนว่าแม่นยามกลางคืนดอกพี่น้อง อ่าเอียงอะจักห้อง อ่าสี่โมงแรง นี่คือบรรยากาศสี่โมงแรงนะคะ นี่แหละมันมืดแล้วพี่น้อง ออกมาซบข้างๆนี่แหละพี่น้องนี่นั่นนั่นนั่นซบมันนั่น นี่แหละพี่น้องมันอยู่ใกล้ๆบ้านยางพอดีก็เป็นรถถ้ำ ตะวันสวยงามอลาม เวียนหัวว่าพี่น้องกับอัน หัวเลี้ยวหัวสะ นี่เวลากลางคืนนะบ่แม่นกลางคืนหรอกพี่น้องมันเคยมันคือกลางคืนว่าหลงคำเบาเจ้าของ สี่โมงแรงนะพี่น้องนี่ บรรยากาศ สวยงาม คนเป็นโควิดก็หลายหลายพี่น้องฟังยายแดงก็ล็อก ล็อกดาวน์เทียนซีล่ะ ผู้ใดอยู่มุมใดสุมุมสุแก่ทางใดก็ดูแลสุขภาพเจ้าของในเด้อพี่น้องเลย เป็นห่วงบ่ว่าทางเมืองไทยบ่ว่าเพื่อนที่รู้จักกัน เพื่อนร่วมโลกทั้งหลาย ยายแดงก็บ่มีหยังหลายดอกปีใหม่ก็ขอสวัสดีสุผู้สุคน ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภโรคภัยไข้เจ็บอย่ามาใกล้ ปีใหม่แล้วมื้ออื่นก็เริ่มต้นใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สิ่งใดบ่ดีก็ถิ่มลงน้ำลงเหวไป เนาะพี่น้องเนาะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ บุญรักษาสุผู้สุคน เฮายังจะต้องต่อสู้ดิ้นรนกันไป เพื่อคนข้างหลังอีกเยอะ เนาะพี่น้องเนาะเฮาขันลำพังเฮาจะได้โตรอดน่ะนะโอ้ย นอนกระดิกหางกระดิกขาสั้นเข้ากินได้เลย เฮาผันมีลูกมีเต้ามีลูกมีหลาน ให้น้อยให้หลายก็ตามสถานการณ์ ถ้าจะล้มหายตายจากไปก็พ่อได้ว่าลูกหลานคือหอดมันสิได้พี่น้อง กดทำ มันบ่ไกล มันบ่ไกลจากบ้านนะพี่น้อง ย่างกันสิ สามสี่นาที หน้าหิมะก็ระวังแน่มันลื่นพี่น้องคันบ่บ่ระวังล้มลงไปก็แข้งขาหักพุ่นแล้วนี่ก็ได้ พี่น้องเนาะ save เจ้าของได้เท่า save เจ้าของคือว่าหั่นล่ะ ยามค่ำมามันก็ จังซี่ล่ะพี่น้องชีวิตใน ชีวิตในเมืองนอกนี่มันเป็นแต่อีโตนอีโตนตัวพี่น้อง ห่างจากบ้านครอบครัวเฮามาเนาะ ไกลพ่อไกลแม่ไกลลูกไกลเต้าไกลหลาน นั่งเจียเมื่อยล้ามาอยากกอดอยากหอมลูกหลานเนี่ยก็บ่ได้กอดได้หอมได้เบิ่งแต่อัน ได้เบิ่งตั้งแต่รูปภาพ เอา คนไกลบ้านคือคนมีกรรมตัวพี่น้อง คือว่าล่ะเขาก็ต้องดิ้นรนเพื่อชีวิตเฮาสิดีขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดบ่ฮู้บ่ได้มาสัมผัสก็บ่ฮู้จักดอก ว่ามันความลำบากหนาวเหน็บจังใด เนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ต้องทนเอาเพื่อคนข้างหลัง เพื่อชีวิตลูกเต้าสิได้อยู่ดี กินดีขึ้น ยามไปมาสุดไปบ่ได้มาบ่ได้ก็สิได้นึกถึง พ่อนึกถึงแม่ ยามอยู่ดีมีสุขก็หากินไปคือว่าหั่นล่ะ เว้าเลี้ยงครอบครัวมันซ้ำเปิดเสื้อให้คนเห็นหลังคือว่าล่ะพี่น้องเนี่ยหมู่นี้มันละเอียดอ่อน มันเว้ามันว่ากันบ่ได้มันถือกอยู่สู่คน โอ้ พูดพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศที่สวยงามพุ่น นี่ล่ะพี่น้องสี่โมงแลงเนี่ยนี่พี่น้อง สี่โมงแลงบ่มีคน มีมีแต่คนในรถข้ามก็ได้ หนาวจนเจ็บหัว ผู้ใด ผู้ใดเป็นโควิดอยู่ก็ขอให้หายให้ช่วงให้เศร้าเด้อพี่น้องเอ้ย หายแล้วช่วงแล้วก็รักษาเจ้าของให้มันดีๆ คือว่าความตายแค้นอยู่บาดยางคือว่าหั่นล่ะ โอ้ย หนาวเด้พี่น้องนี่คนเขาเจ้าก็ย่างคือเฮาล่ะ ได้ยินข่าวว่าอันลอตเตอรี่อันยูโรมันสิออกมื้ออื่นสิดอกออกไปซื้อหาจะถือน้ำบ้านน้ำเมียงเพิ่น พอได้แจกลูกแจกหลานผู้ละล้านละล้านเนี่ยสนอกว่า <laughs> ไก่ฮอดบ้านล่ะ อันปกติถ้าบ่มีหิมะ มันก็สิฮอดแล้วล่ะพี่น้อง อันนี้ย่างระวังเอา สี่โมงห้าโมงแลงเนี่ยมาปานกลางคืน มันค่ำเร็ว บ่ายสามบ่ายสี่ไปหันแล้วนี่โอ้ยบ่ต้องเฮ็ดหยังดอกพี่น้องคนไปเหตุการณ์เฮ็ดงานก็เลิกก็ เข้าบ้านเข้าซองดื่มที่ดื่มนั่นดื่มนี่ดีแลกไปนะพี่น้องเนาะ เบิ่งพวกอัน พวกอันเรียงเพิ่นประเทศ อัน บ่แม่นอันนี้เด้อพี่น้องคนล้างรถคนประเทศอื่นเด้ โอ้ผู้สวยงามจ้ะ มากับลูกชายแล้วมันพักหลังแม่ยางมาหานี่ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ โอ้รถเมล์สายยายแดงมาละเจ็ดเก่าไปในเท่าห้างสามป่ายรถเมล์เนี่ยพี่น้อง ออกตรงไปนี่โอ้ยหนาวหนาวหนาวมือ โอเคพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุปูสุขคนเด้อฮักแพงกันเด้อพี่น้องเกิดมาร่วมโลกเดียวกันล่ะ นี่พี่น้องบ้านยายแดง บ้านยายแดง โอ้ย โอเคค่ะโอเค อู้หนาวนี่แหละพี่น้อง บ้านยายแดงอยู่หลังเดียวโตดโปดผู้เดียวนะพี่น้องนี่บริเวณนี่ของยายแดงหมด ของผัวของผัว แมนหมดแถวนี่บ่แมนแต่หลังสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อนี่บ้าน เนี่ย บ้านหลังที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ แมนหมด บ่แมนแต่หลังสุดท้ายหลังสุดท้ายเนี่ยของคนดำของคนดำเด้ผัวอังกฤษ นะ มองเลยผู้หมายซื้อซื้อตอนแรกก็ว่าสิซื้อได้ยุ่นแหละอันผัวว่าแต่ว่า สู้เพิ่นบ่ได้ราคาเพิ่นเอาหลายบ่อยากได้ราคาหลาย อยากซื้อราคาถูกนะ บ้านบ้านยายแดงอยู่หลังเนี่ยแม่นหมดเลยพี่น้องข้างล่างเนี่ยก็เป็นออฟฟิศแล้วก็ข้างนั่นก็โรงงาน ต่อไปก็เป็นบ้าน แต่กี้ร้านเสริมสวยอยู่หั่นเนาะพี่น้องเนาะ เอาละส่ำนี้ละพี่น้อง